สวัสดีครับผมชื่อน้องแผ่นดินครับ วันนี้พาน้องแผ่นดินเข้าเซเว่นครั้งแรกนะคะ มาดูปฏิกิริยา มาดู อ่าดูว่าเขาจะมีอาการยังไงนะคะ เด่นอ่ะไปลุยเซเว่นบุกเซเว่น อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะพี่พาขวัญเข้ามาก่อนแล้ว
แม่
สวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พาขวัญทุจ้าก่อน อ่ะดูดูแผ่นดินแผ่นดินตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เอามาดูมา
อ่ะอ่ะที่ละลูกหยิบเอา
ไม่มาอีก
อ่ะให้พี่เขาหยิบให้ค่ะ อ่ะพาขวัญทุจ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อน
แม่ก็บอกอีกให้ในที่
อ่ะหยิบโคลาให้เขาเลยค่ะ
ที่เขา
อ่ะโคลาค่ะใช่ค่ะ อ่ะดูนะคะดูจะพาน้องสำรวจดู อ่ะพาขวัญเราอยู่นั่นล่ะลูก นะคะ อย่าลืมใส่แมสนะคะอันนี้วันนี้มากับลูกสามคนนะคะ อ๋อเสียงดังเสียงดังตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมครับ <laughs> ดีใจยิ้มหวานกันดีใจยิ้มหวานก่อน <laughs> อันนี้จะมาเขาสำรวจนะคะ แม่แม่ก็จะหลุดบ้าง เซเว่นนี้เป็นอะไรแบบว่าขวัญใจเด็กๆมากเลยนะคะ อ่ะ อ่ะดีใจยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน <laughs> ดีใจ อ่ะพาเดินสำรวจก่อน มีอะไรนะ ค่ะแม่อยู่นี่ อ่ะพี่พาขวัญมาทุจ้าก่อนอันนี้ไม่เอาหรอกสวัสดีค่ะก่อน
อย่าเอาอย่าเอา
พาขวัญทุจ้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดติดตามมานะคะ
น้องพาขวัญและน้องเพชรด้วยด้วยเด็กซีรีส์ด้วยนะ
อ่าวันนี้คุณแม่ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มานะคะอาจจะดูใกล้ๆหน่อย อ่ะแผ่นดินยิ้มหวานอีกทีหนึ่งค่ะดีใจ <laughs> ดีใจ ตื่นเต้นอาจารย์ อาดีใจเอาเอาสนแต่กุญแจไม่สนใจ
แม่
ครับ
หนูชอบกินน้ำเปล่าอยากจะไปเลือกน้ำเปล่ากันนะ
ค่ะค่ะอันไม่ได้ลูกมันอันนั้นมันเป็นแพ็คมาเราเอาหรอก ไม่เอาไม่เอาสกปรกดิน อ่ะ
นี่เลยน้ำเปล่า
อ่ะดูสิ
กินน้ำเปล่าเยอะๆกินน้ำเปล่า
อืม ค่ะกินน้ำเปล่าเยอะๆ จะได้ นะจะได้ผิวสวยๆนะ ดูสิ ครับดีใจตื่นเต้นอ่ะยิ้มหวานก่อนถ้าดีใจยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน <laughs> ให้ทำอะไรก็ทำนะคะถ้าเอาตอนอารมณ์ดี
เอากิน
อ่ะอ่ะ คุณแม่ก็เริ่มเมื่อยแล้ว อ่ะสนใจอะไร กินไม่ได้สักอย่างลูกแม่พามาดูเฉยๆ น้องยังกินไม่ได้ นะคะ
ทำหนูจะ
จ้ะ
เอาน้ำเปล่า
อ่ะ นะคะ ครับผม อ่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน
หนูอยากกินขนมเจ้าหยีอ่ะ
ชมความน่ารักของน้องแค่นี้ก่อนไอ
แม่อยากกินขนมเจ้าหยีอ่ะ
ค่ะค่ะไปหยิบเอาลูกอ่ะอีกทีหนึ่งยิ้มหวานอีกทีหนึ่งกันดีใจยิ้มหวานอีกทีหนึ่งอ่ะยิ้มหวานโชว์ก่อน ยิ้มหวานโชว์ก่อนเอาใหม่
นี่ค่ะขนมเจ้าหยี
อ่ะแค่นี้ก่อนครับ
นี่
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมคลิปน้องแผ่นดินและน้องพาขวัญนะคะขอบคุณค่ะ